ต้นไม้นานาชนิดร่มรื่นมาก อากาศดีเนาะ ดีว่าเฮาส์รีสอร์ท เอ๊ะทาชิ อ๋อทาชิจะเอานี้เหรอ อันไหน นี่นี่ไหม นี่ไหมหรือเอานี้ ขาวทาชิเอาส้มหรือขาว เดี๋ยวทาชิเอาสีส้มหรือสีขาว สีส้ม ค่ะค่ะ
โอ้นี่ เด็ก เด็กได้เงินเด็กได้ดู
ข้างหลังจะมีแบบเป็นที่นาข้าวใช่ไหมคะ
ลูกค้าเดินเข้าไปชมได้เลย
ได้ค่ะ นี่เราชี้ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ เค้ก
On already done.
เออเออ น้ำตกน่าดูไหม นี่ทาชิมาดูปลาเร็ว นี่เว้ยปลาคาร์ฟ นั่นมีอันนั้นด้วย มีสโมกควันน่ารักไหม เย้ปลาน่ารัก
น้ำตกเหรอ
ใช่อันนั้นน้ำตก น่ารักเนาะ
น้ำตกที่ตรงนี้เนาะ
ใช่แล้ว
ว่ายน้ำเหรอ
ใช่ ทาชิชอบสีอะไร นี่ อันนี้เขาเรียกว่าปลาคาร์ฟ เย้ ทาชิ ค่อยๆเดิน
น้ำตก
ไหน น้ำตกเดี๋ยวค่อยมาดู เดินไปดูทางนี้ก่อนไหม นี่ทางนี้
ไปดูทางนี้เหรอทัดที่กินเค้ก
ค่ะ สถานที่กว้างขวางมากเลยนะคะ มีหอพักด้วย ทางนี้ไหม
หัวเลยครับ สองหัวเลยครับ
ดีว่าคาเฟ่นะคะ หรือว่าแม่ออนฟาร์ม สถานที่กว้างขวาง มีที่พัก แล้วก็มีคาเฟ่ ทาชิกินเค้กอีกแล้ว อันนี้ก็ชาเขียวนมสดนะคะ หวานน้อย มีต้นไม้หลากหลายชนิด มีกังหันด้วยทาชิเห็นไหมนู่นกังหัน บินสบาย กังหัน ว้าว
น้ำ
ใช่น้ำ ลมพัด อ๋อ he want to see
นี่
เอาไปดู
โอ้น้ำมัน
นี่ทาชิดูตรงนี้ก็พอนะ ฮะ อ๋อ น้ำ ตอนนี้เขากำลังปลูกดอกบัวอยู่ทาชิ นี่เป็นโซนของที่พักนะคะ ก็ขึ้นหลักร้อย บรรยากาศดี สอด แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของรีสอร์ทนะคะ ที่พัก ของดีว่าฟาร์มหรือแม่ออนฟาร์ม พวกเราก็จะเดินมาเรื่อยๆนะคะ ชมวิว
แมว
ไหนมีแมวด้วยเหรอ
แมวไฟไว้
อ๋อ แมวอยู่ตรงไหน เหรอ ชมสวนทาชิ
อันนี้
อ๋อ ทาชิเข้าไป เดินเข้ามาชมสวนนะคะ มีที่ถ่ายรูปชิคๆ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพัก ตามมาเลยเพื่อนๆ เออทาชิสนุกสนาน โอ้ยทาชิเล่นสาย เป็นจุดเช็คอินนะคะ มีถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆ หึทาชิจะลงเหรอ อู้ดูดูป้าป้าถ่ายรูป เว้ยเวทเวทเวท กาตี้ เว้ย จะเข้ามาตรงในสวนของที่พักก็จะมีสวน
ไม่ล้างจอ
มีสระน้ำ แล้วก็มีทุ่งนานะคะ เขียวขจี
โอ้นี่นะ
ทาชิลองจับดูเย็นไหม ลองจับดู จับใกล้ๆ เอ๊ยเย็นไหม เดี๋ยวมรกตนะคะ
อันนี้ปียา
โอ้ เปียกไม่เป็นไร
แม่ เช็ค
เกิร์ลดู decorate
อันนี้หลวงปู่เหรอ
สวยงาม อันนี้จะเป็น
โอ้ยชุก
ใช่หลวงปู่ครับ ทาชิมี pineapple ด้วย pineapple
ไปในพ่อเหรอ
ใช่
ลองไปดูทางนี้ไหม
อ่าไปไปดูเดี๋ยว น้ำสีเขียวหมด ตามมาเลยนะคะเพื่อนๆ อากาศดี ท่ามกลางสระน้ำเขียวมรกต แล้วก็มี ทุ่งหญ้า น่ารักน่ารัก
ไปทางนี้
มีข้าวด้วย ข้าวกำลังจะออกรวง ทาชินี่ เดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ ชมวิวทิวทัศน์สวยงาม นี่
ดูนก
จุดถ่ายรูป อ่ะดูนก ผีเสื้อด้วยทาชิ มี butterfly เย้ เดี๋ยวนั่งกับแม่ก่อน
เสร็จแล้วไหม
ยังไม่เสร็จ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลาง ทุ่งข้าวกำลังออกรวง เขียวขจีสวยงามเลยนะคะ ในน้ำมีปลาในน้ำข้าวจริงๆ สวยงาม ร่มรื่นเนาะ อากาศ
ไปทางนี้
อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องพักนะคะ ห้องพักน่าอยู่มาก บรรยากาศดี มีที่นอน ทีวีตู้เย็นครบ ห้องน้ำ ห้องน่ารักมาก แม่ออนฟาร์ม ในรองเท้า
ต้องไปอันหนึ่ง
ตามมาเลยเพื่อนๆ ชมวิวทิวทัศน์ ดอกดาวกระจาย สวยงาม <laughs> มาชมสระน้ำสีมรกตสวยงามมาก ทาชิมาดูสระน้ำ อู้ ดู สีสวยงามมาก ทาชิเห็นสระน้ำไหม เออ สไลเดอร์ มา เดินลงมา มีเรือด้วยโบ๊ทโร
เราไปดูข้างบนไหม
อ่ะเดี๋ยวดูสะพานก่อนไปถ่ายรูปที่สะพานเนาะ Invite to make sound
ไปดูตรงนี้
ตอนนี้มันขึ้นไม่ได้ มันสูงเหมือนภูเขา
ไม่พาที่ไปภูเขา
สะพาน เอ้ย ไม่สไลด์แต่จับดีๆ ว้าวเกลสะพาน ว้าวเอาทาชิดูทาชิมาทาชิจับดี
น้ำ น้ำระวัง
อืม นี่จับตรงนี้ได้ทาชิดูน้ำหันหน้าป้าป่าหันหน้ามาทาชิหันหน้ามาหาป้าป่าเร็วทาชิเฮ้ยหันหน้ามา เย
ไม่จะไปภูเขา
้ มาทางนี้ทาชิกับป้าป่าสนุกสนานพี่หมูกินอะไรเอ่ยทาชิดู
ไปยิงชาย
ฮีสแกพี่หมูน่ารัก
ไปยิงชายที่คน
ครับอ่าพี่หมู
ไปยิงชายที่คน
อ๋อเล่นทรายข้างในไม่ได้ เพราะว่าพี่หมูเขากำลังหิวข้าวอยู่
ไม่
นี่ทาชิมาดูนกทาชิดูนกนี่ไง bird bird มีนกหลายสีเลย
แม่
ฮะ
บิน
อืมเหม็น
อ้น
ไหน ขี้นก ขี้นกหมด